สวัสดีครับ ผมยศวรรณ สิริพลวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda ครับผม โดยระบบ Honda Sensing เนี่ยจะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้านะครับ พร้อมกับเรดาร์ในการตรวจจับสภาวะแวดล้อมด้านหน้านะครับ โดยจะตรวจจับได้ทั้งรถยนต์ คนเดินถนน จักรยาน รถจักรยานยนต์ สภาพแสงนะครับ รวมถึงเส้นจราจรทำให้ช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ เพื่อลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ หรือคอยเตือนหรือช่วยควบคุมรถนะครับ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือลดความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุได้ครับผม โดยระบบ Honda Sensing นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 7 ระบบด้วยกันนะครับ 1 คือระบบ CMBS Collision Mitigation Braking System นะครับ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก 2. ACC with LSF Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ 3. ระบบ RDM with LDW Road Departure Mitigation System with Lane Departure Warning ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ 4. LKAS Lane Keeping Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ 5. AHB Auto High Beam ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ 6. LCDN Lead Car Departure Notification System ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ 7. ADB Adaptive Driving Beam ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ระบบ Honda Sensing เป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยในการช่วยเหลือผู้ขับขี่เพื่อหลีกเลี่ยงการชน หรือลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุในบางสถานการณ์เท่านั้น ไม่ใช่ระบบที่จะทำให้การขับขี่ปราศจากการชน อุบัติเหตุ หรืออันตรายใด ๆ และอาจมีบางสถานการณ์ที่ระบบ Honda Sensing จะไม่ทำงาน หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานรถยนต์ของผู้ขับขี่ ลักษณะการขับขี่ สภาพรถยนต์ สภาพถนน สภาพภูมิอากาศ และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ และควรศึกษาข้อมูลวิธีการใช้งาน รวมถึงขั้นตอนการทำงานของระบบต่างๆ อย่างละเอียดในคู่มือผู้ใช้รถ CMBS ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบ CMBS จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าและเรดาร์ในการตรวจจับรถยนต์ คนเดินถนน จักรยาน และรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้า หากพบว่าเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบจะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นที่มาตรวัด พร้อมกับเสียงเตือนให้ผู้ขับขี่เบรก แต่ถ้าผู้ขับขี่ไม่ตอบสนอง ระบบก็จะช่วยเบรกให้ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือลดความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุ เงื่อนไขการทำงานของระบบ CMBS จะทำงานที่ความเร็ว 5 km ต่อชั่วโมงขึ้นไป และจะเปิดอัตโนมัติทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถ สำหรับการเปิดปิดระบบ CMBS นะครับผมก็สามารถเปิดปิดได้ที่ตัวระบบ Safety Support นะครับ เลื่อนหน้าจอไปนะครับ เลื่อนหน้าปัดไปให้เจอ Safety Support ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไป สำหรับคันนี้ Honda CR-V นะครับ ก็จะมีกดเข้ามาก็จะมีเรื่องของ RDM มีตัวระบบเซนเซอร์นะครับ Parking Sensor แล้วก็มีระบบ CMBS ซึ่งตอนนี้ระบบเปิด on อยู่นะครับ เปิด Standby อยู่ ถ้าหากว่าเราต้องการจะปิดระบบ CMBS ก็ให้กด Enter ลงไปครับ เขาจะกลายเป็น CMBS off ตัวสัญลักษณ์ติ๊กถูกจะหายไปนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ CMBS จะกลายเป็นสีเทา แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ CMBS อยู่ข้างล่างครับ เป็นสีเทา ขึ้นโชว์มาว่าตอนนี้เราปิดระบบ CMBS อยู่นะครับ แต่ถ้าต้องการจะเปิดระบบก็ให้กด Enter ไปอีกครั้งหนึ่ง สัญลักษณ์จะกลายเป็นสีเขียวครับ แล้วก็สัญลักษณ์ CMBS ที่เป็นสีเทาอยู่ข้างล่างจะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการเปิดปิดระบบ CMBS ครับ แล้วก็ระบบ CMBS เนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะครับผม การตั้งค่าระบบ CMBS สำหรับ Honda CR-V คันนี้จะตั้งค่าที่หน้าจอกลางนะครับ รถบางรุ่นการตั้งค่าอาจจะตั้งค่าที่มาตรวัดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับของระบบ CMBS ให้เราเข้ามา Vehicle Setting ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Preceding Vehicle Proximity Warning Distance นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ครับว่าจะให้ระบบ CMBS ทำงานแบบไหนนะครับ ว่าระยะอยู่ในระดับ normal นะครับ หรือว่าอยู่ far หรือว่าอยู่ near นะครับ ถ้า normal ก็คือระยะใกล้จากคันหน้าเนี่ยระดับปกตินะครับ ถ้า far เนี่ยก็คือไกลจากคันหน้าก็เตือนแล้วนะครับ หรือว่าถ้า near ก็คือต้องใกล้กับคันหน้ามากๆ ถึงจะเตือนนะครับ CMBS ถึงจะทำงาน อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะให้ CMBS เตือนแบบไหนนะครับสำหรับรถบางรุ่นไอตัวปุ่มนี้นะครับ จะอยู่ที่มาตรวัดนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการเปิดปิดระบบ CMBS แล้วก็การตั้งค่าระบบ CMBS ครับ ระบบ ACC with LSF ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ การทำงานของระบบ ACC with LSF ระบบจะควบคุมความเร็วอัตโนมัติ โดยมีกล้องมุมกว้างด้านหน้าและเรดาร์ในการตรวจจับสภาวะแวดล้อมด้านหน้า หากพบว่ามีรถยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างหน้าความเร็วต่ำกว่าที่เราตั้งค่าไว้ ระบบจะปรับความเร็วรถเราแปรผันตามรถยนต์คันหน้า สามารถขับตามรถยนต์คันหน้าได้จนถึงความเร็วต่ำที่หยุดนิ่ง เงื่อนไขการทำงานของระบบ ACC with LSF ระบบ ACC จะทำงานที่ความเร็ว 30 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบ LSF จะทำงานที่ความเร็ว 30 จนถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีการใช้งานระบบ ACC with LSF นะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะเป็นปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่มเปิด Standby ระบบ ACC with LSF ถ้าเราเปิด Standby ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ ACC with LSF ขึ้นที่หน้าปัดนะครับ พร้อมกับมีสัญลักษณ์ตัวรถขึ้นด้วย สถานะตัวรถขึ้นด้วยที่หน้าปัดนะครับ สัญลักษณ์ ACC with LSF ที่หน้าปัดจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือการเปิด Standby ระบบยังไม่ได้ทำงาน ถ้าหากเราต้องการจะใช้งานนะครับ ให้เราขับขี่ไปที่ความเร็วที่ต้องการ สมมุติว่าผมจะเซตไว้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้ขับขี่ไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลย หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มเป็นเซตครับสำหรับคันนี้ก็คือการผลักก้านลงมา รถบางรุ่นนะครับ อาจจะเป็นปุ่มกดนะครับ ก็เลือกกดเป็นเซต เขาก็จะล็อกความเร็วไว้ให้เรานะครับ เป็นระดับนั้น ถ้าเราเซตไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถก็จะขับไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ครับผม สัญลักษณ์ตัว Adaptive Cruise Control ที่มาตรวัดจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ และก็ขึ้นความเร็วที่เราล็อกไว้ด้วย คือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม หากมีรถที่วิ่งช้ากว่าอยู่ข้างหน้าเรานะครับ รถคันข้างหน้าขับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับช้ากว่าเรานะครับ รถเราจะชะลอความเร็วตามคันข้างหน้าให้อัตโนมัตินะครับผม โดยที่เราสามารถเลือกระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ 4 ระดับครับ 4 คือไกลที่สุดนะครับ 3 2 1 1 1 คือใกล้กับคันหน้ามากที่สุด ก็สามารถเลือกปรับระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ครับผม โอเค แล้วก็ถ้าหากว่ารถคันข้างหน้านะครับ ขับช้ากว่านั้น ขับชะลอความเร็วลงมานะครับ เหลือประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเราก็ชะลอตามครับผม สามารถขับตามคันข้างหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หากว่ารถคันข้างหน้าหยุดนิ่งไม่เกิน 3 วินาที แล้วออกตัวนะครับรถเราก็จะออกตัวตามคันหน้าให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าหากว่าหยุดนิ่งเกิน 3 วินาทีนะครับการออกตัวของเรานะครับก็จะต้อง กดปุ่ม Resume ครับผลักก้านนี้ขึ้นไปเป็น Resume หรือแตะคันเร่งเบาๆก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เราเซตไว้หรือถ้าเราจะกดผลักมาเป็นเซตก็ได้นะครับ ผลักมาเป็นเซตอันนี้คือการเซตค่าใหม่นะครับก็คือเซตที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับก็จะออกตัวตามรถคันข้างหน้าเหมือนกันนะครับผม โอเค และถ้าออกตัวตามรถคันข้างหน้าไปแล้วนะครับ รถเราก็จะกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เซตไว้นะครับ แล้วก็การใช้งานปุ่มนี้นะครับจะสังเกตว่ามีปุ่มบวกและลบด้วยนะครับอันนี้คือการปรับความเร็วที่เราล็อกความเร็วไว้นะครับถ้าหากว่าเราผลักก้านขึ้นไปเป็นบวก1ครั้งนะครับจะเพิ่มความเร็วที่ล็อกไว้1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าผลักก้านค้างไว้นะครับก็จะเพิ่มความเร็วที่ล็อกนะครับทีละ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การปรับลบก็เหมือนกันครับกดลบ1ครั้งนะครับก็จะลดความเร็วที่ล็อกไว้1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ากดลบค้างไว้ก็จะลดความเร็วทีละ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม หากต้องการจะยกเลิกการใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับผมก็สามารถกด Cancel ได้นะครับก็จะเป็นการยกเลิกการใช้งานแบบชั่วคราวหรือถ้าเราแตะเบรกนะครับมีการเหยียบเบรกก็จะเป็นยกเลิกการใช้งานแบบชั่วคราวเช่นกันครับ ถามว่าการยกเลิกแบบชั่วคราวมีผลยังไงนะครับการยกเลิกแบบชั่วคราวเขาจะยังขึ้นความเร็วที่เราล็อกไว้อยู่นะครับเป็นสีเทาๆนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เราล็อกไว้นะครับให้เราผลักก้านขึ้นไปเป็นรีซูม รถก็จะกลับไปล็อกความเร็วที่เราล็อกไว้ ครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะปิดระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ออกนะครับ อันนี้คือการปิดระบบคือไม่ใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow แล้วครับ สำหรับการตั้งค่าระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับก็สามารถตั้งค่าได้ คันนี้ใน Honda CR-V เนี่ยนะครับจะตั้งค่าที่หน้าจอกลางครับสำหรับรถบางรุ่นอาจจะตั้งค่าที่มาตรวัดนะครับผม การตั้งค่าตัวระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับก็ให้เราเลื่อนมานะครับเป็น Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup นะครับ อันนี้นะครับเขาจะมี ข้อนะครับว่า ACC Vehicle Ahead Detected Beep นะครับก็คือจะให้มีเสียงเตือนไหมถ้าตัวรถตรวจจับได้ว่า มีรถคันข้างหน้านะครับเจอรถวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับจะให้มีเสียงเตือนเราหรือเปล่าถ้าเรากด on นะครับก็จะมีเสียงเตือน เมื่อรถเราจับได้ว่ามีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีเสียง alert เรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น off แบบนี้ เขาจับได้ว่ามีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าก็จะไม่เตือนนะครับ แต่ว่าก็จะมีรูปขึ้นที่หน้าปัดให้ แต่ว่าไม่มีเสียงเตือนครับผม โอเค ก็นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ รวมถึงการปรับตั้งค่าของระบบ ACC with LSF ครับผม ระบบ RDM with LDW ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบนี้จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับเส้นแบ่งเลน หากพบว่าผู้ขับขี่กำลังขับเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบ RDM จะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นที่มาตรวัด พร้อมกับพวงมาลัยสั่นเตือนผู้ขับขี่ หากผู้ขับขี่ไม่ตอบสนองต่อคำเตือน ระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยเพื่อกลับเข้ามาสู่เลนให้ โดยระบบ RDM with LDW อันนี้ ถ้าหากว่าทำงานหลายครั้งต่อเนื่องกัน ระบบจะมีเสียงเตือนร่วมด้วย และหลังจากนั้นจะหยุดการทำงานชั่วคราว หากขับเบี่ยงออกนอกเลนอีกครั้งหนึ่ง ระบบจะมีแค่เสียงเตือนอย่างเดียว โดยที่พวงมาลัยไม่สั่นเตือน และไม่หน่วงกลับเข้ามาเลนให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ระบบก็จะกลับมาทำงานอีกครั้ง เงื่อนไขการทำงานของระบบ RDM with LDW จะทำงานที่ความเร็ว 72 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะต้องมีเส้นจราจรชัดเจนทั้งสองฝั่ง จะเป็นเส้นประหรือเส้นทึบก็ได้ ระบบจะทำงานได้บนถนนทางตรงหรือทางโค้งเล็กน้อย ไฟเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งปิด และระบบจะตรวจจับว่าผู้ขับขี่ไม่ได้ควบคุมรถ ไม่ได้ควบคุมพวงมาลัย รวมถึงเบรกและคันเร่ง วิธีการเปิดปิดระบบ RDM with LDW นะครับ ก็เราต้องเลื่อนหน้าจอนะครับ ไปหาตัว Safety Support ครับผม แล้วก็กด Enter ลงไป ก็จะเจอตัว 3 ไอคอนครับ มี RDM นะครับ มีตัว Parking Sensor นะครับ แล้วก็ CMBS นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ RDM ขึ้นสีเขียวแบบนี้ แปลว่าตอนนี้เราเปิดระบบ RDM ไว้อยู่นะครับ เปิด Standby ไว้อยู่ ถ้าต้องการจะปิดระบบ RDM ให้กด Enter ลงไปครับ จะเป็น RDM off นะครับ สัญลักษณ์ติ๊กถูกจะหายไปนะครับ สัญลักษณ์ RDM จะเปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ RDM นะครับ เป็นสีเทาอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้คือการปิดระบบ RDM ครับผม ส่วนถ้าต้องการจะเปิดนะครับ ก็ให้กด Enter ลงไปครับ ก็จะกลายเป็น RDM on นะครับ จะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ RDM จะเป็นสีเขียว ส่วนสัญลักษณ์ RDM ข้างล่างนะครับ ที่เป็นสีเทาเมื่อกี้ตอนเราปิดจะหายไปนะครับผม นี้เป็นวิธีการเปิดปิดระบบ RDM แล้วก็จะมีวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับสำหรับการตั้งค่าระบบ RDM รถบางรุ่นจะตั้งค่าที่มาตรวัดนะครับ แต่ว่าคันนี้ Honda CR-V จะเป็นการตั้งค่าระบบ RDM ที่หน้าจอกลางครับผม หากเราต้องการจะตั้งค่าระบบ RDM นะครับ ก็ให้เราไปหาเรื่องของ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องนี้ครับ Road Departure Mitigation System นะครับผม สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เตือนแบบไหนนะครับ แบบ normal นะครับ แบบ early หรือว่าแบบ delay นะครับ ถ้าแบบ early ก็จะเตือนไวหน่อยนะครับ ออกนอกเส้นนิดเดียวแตะเส้นก็เตือนแล้ว RDM active แล้วนะครับ ถ้าแบบ normal ก็คือปกติ ถ้าแบบ delay ก็คือต้องออกนอกเลนไปเยอะหน่อยนะครับ ออกนอกเลนไปครึ่งคันแล้วถึงจะเตือน RDM ถึงจะ active นะครับผม นี่ก็สามารถตั้งค่าระบบ RDM ได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดปิดระบบ RDM แล้วก็วิธีการตั้งค่าครับผม LKAS ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ การทำงานของระบบ LKAS ระบบจะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับเส้นแบ่งเลน โดยระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยให้ตัวรถอยู่กึ่งกลางเลน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับรถเริ่มชิดเส้นแบ่งเลนมากเกินไป จะมีการสั่นเตือนที่พวงมาลัย และหน่วงพวงมาลัยกลับเข้ามาอยู่กึ่งกลางเลนให้อัตโนมัติ เงื่อนไขการทำงานของระบบ LKAS จะทำงานที่ความเร็ว 72 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะต้องมีเส้นจราจรชัดเจนทั้งสองฝั่ง ทำงานได้บนถนนทางตรงหรือทางโค้งเล็กน้อย ทำงานเมื่อไฟเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งปิด วิธีการใช้งานระบบ LKAS ครับผม สำหรับระบบ LKAS เราจะต้องกดปุ่มนี้ เพื่อเป็นการเปิด standby ระบบ LKAS นะครับก็กดลงไป LKAS ก็จะ standby ครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ LKAS ขึ้นที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นข้อมูลตัวรถเราด้วย ถ้าหากว่ารถเราสามารถจับเส้นแบ่งเลนได้นะครับ ก็จะมีเส้นแบ่งเลนขึ้นมาที่หน้ามาตรวัดนะครับ ว่าตอนนี้เลนเป็นยังไงนะครับ รถเราวิ่งอยู่ส่วนไหนของเลนนะครับ ถนนเลนเป็นทางตรงหรือทางโค้งก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าปัดนะครับ มาตรวัด และถ้าหากว่า LKAS ทำงานได้นะครับ สัญลักษณ์ LKAS นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับผม LKAS จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อความเร็ว 72 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีเส้นแบ่งเลนชัดเจนนะครับ ถ้า LKAS ทำงานได้ตัวสัญลักษณ์ LKAS บนมาตรวัดจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับผม แล้วก็ LKAS นะครับก็สามารถตั้งค่าการทำงานได้นะครับผม สำหรับรถบางรุ่นจะตั้งค่าที่หน้าจอมาตรวัดเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ Honda CR-V จะตั้งค่าที่หน้าจอกลางครับผม การตั้งค่าของระบบ LKAS นะครับ ก็จะตั้งค่าที่ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็ตั้งค่าที่ Driver Assist System Setup นะครับ แล้วก็นี่ครับ Lane Keep Assist Beep นะครับผมก็คือถ้าหากว่า เราขับขี่ไปนะครับ และระบบไม่สามารถจับเส้นแบ่งเลนได้ ต้องการใช้มีเสียงเตือนไหมนะครับ โดยปกติระบบจะเป็น off นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากใช้มีเสียงเตือนผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ก็ให้กดเป็น on ครับผมว่าเราขับไปใช้งาน LKAS อยู่ เกิด ตรงนั้นมาทำถนนเส้นหายนะครับ ไม่มีเส้นจราจรขับอยู่ดีเส้นจราจรหายไป ก็จะมีเสียงเตือนเราครับผมถ้าเราเปิด on โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเรื่องของระบบ LKAS ครับผม AHB ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ การทำงานของระบบ AHB จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับสภาพแสงบนท้องถนนและรถยนต์ หากขับรถในที่มืดแสงสว่างน้อย ระบบจะปรับไฟสูงให้อัตโนมัติ และเมื่อพบว่ามีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าหรือรถวิ่งสวนมา ระบบก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติ เงื่อนไขการทำงานของระบบ AHB ระบบจะทำงานที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ทำงานในที่มืดหรือมีแสงสว่างน้อย ระบบจะยกเลิกการทำงานชั่วคราวที่ความเร็วรถต่ำกว่า 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเปิดที่ปัดน้ำฝนความเร็วสูงสุด การเปิดปิดระบบ AHB นะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ที่หน้าปัดนะครับ หรือว่าคันนี้ใน Honda CR-V สามารถปรับตั้งค่าได้ที่หน้าจอกลางครับผม เข้ามาที่ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Lighting Setup นะครับ ตรงนี้จะมีระบบ Auto High Beam นะครับ สามารถปรับเปิด On Off ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดฟังก์ชัน Auto High Beam เนี่ยให้กด On แต่ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้งานระบบ Auto High Beam ก็สามารถปรับมาเป็น Off ได้ครับผม LCDN ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ การทำงานของระบบ LCDN จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับรถยนต์คันข้างหน้าที่หยุดนิ่งในระยะไม่เกิน 10 เมตร โดยรถคันข้างหน้าและรถเราจะต้องหยุดนิ่งในระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้ว โดยที่รถเราไม่ได้เคลื่อนที่ตาม ระบบจะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นที่มาตรวัดพร้อมเสียงเตือน เพื่อให้เราออกรถตามรถคันข้างหน้า เงื่อนไขการทำงานของระบบ LCDN ระบบจะตรวจจับรถคันข้างหน้าได้ในระยะไม่เกิน 10 เมตร รถเราและรถคันข้างหน้าจะต้องหยุดนิ่ง ระบบจะจดจำค่าเดิมที่เราตั้งค่าไว้ก่อนดับเครื่อง ระบบ LCDN นะครับจะสามารถเปิดปิดระบบและก็ตั้งค่าได้ ในรถบางรุ่นเนี่ยนะครับสามารถตั้งค่าได้ที่หน้าปัดเลยนะครับ แต่คันนี้ Honda CR-V จะตั้งค่าที่บริเวณหน้าจอกลางครับผม ตรงนี้ก็เข้ามาตั้งค่าที่ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup แล้วก็เข้ามาเนี่ยครับ Lead Car Departure Notification System นะครับ โดยปกติค่าโรงงานจะเซตค่าอยู่ที่ normal นะครับผมก็คือรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วประมาณ 3 เมตร ถึงจะมีสัญลักษณ์ LCDN พร้อมกับเสียงเตือนเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ระบบ Active กว่านั้น รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ปุ๊บ และเตือนเราเลย ให้เราปรับมาเป็น Early ครับ ถ้าเราปรับเป็น Early นะครับ รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ปุ๊บ LCDN ก็จะเตือนเราเลย แต่ถ้าไม่ต้องการจะใช้งานระบบนี้นะครับ ก็สามารถกดเป็น off ได้นะครับ ก็คือปิดระบบ LCDN ไม่ให้มีการเตือนครับผม ADB ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ การทำงานของระบบ ADB จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับแหล่งกำเนิดแสง เช่น แสงไฟถนน แสงไฟจากรถคันหน้า หรือแสงไฟจากรถที่วิ่งสวนมา โดยระบบ ADB จะสามารถปรับการทำงานของไฟหน้าสูง ต่ำ แยกอิสระซ้ายขวาอัตโนมัติ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในการขับขี่ ไม่ให้รบกวนรถที่อยู่ทางด้านหน้า หรือรถที่วิ่งสวนมา เงื่อนไขการทำงานของระบบ ADB จะทำงานที่ความเร็ว 10 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเปิดปิดระบบ Adaptive Driving Beam นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีเฉพาะ Honda CR-V eHEV RS แล้วก็มีใน Honda Accord eHEV RS เท่านั้นนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ 2 รุ่น การเปิดปิดระบบ ADB เนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Vehicle Setting ครับ แล้วก็เข้ามาที่ Lighting Setup นะครับ ก็จะเจอกับ Adaptive Driving Beam นะครับ สามารถกดเปิดหรือปิดได้นะครับ on หรือ off ตรงนี้ ถ้าจะใช้งานก็กดเปิดครับผม ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานระบบ Adaptive Driving Beam ก็ปรับมาเป็น off ครับ ระบบ Honda Sensing เป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ในการช่วยเหลือผู้ขับขี่เพื่อหลีกเลี่ยงการชน หรือลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุในบางสถานการณ์เท่านั้น ไม่ใช่ระบบที่จะทำให้การขับขี่ปราศจากการชน อุบัติเหตุ หรืออันตรายใด ๆ และอาจมีบางสถานการณ์ที่ระบบ Honda Sensing จะไม่ทำงาน หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานรถยนต์ของผู้ขับขี่ ลักษณะการขับขี่ สภาพรถยนต์ สภาพถนน สภาพภูมิอากาศ และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ และควรศึกษาข้อมูลวิธีการใช้งาน รวมถึงขั้นตอนการทำงานของระบบต่างๆ อย่างละเอียดในคู่มือผู้ใช้รถ